อยู่ดีๆ iPhone ก็เปิดไม่ติด เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าอะไรเสีย แกะเครื่องก็ไม่ได้ แกะแบตก็ไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีสังเกตว่าอะไรเสียก่อนถึงมือช่าง อยากรู้ไหม มา อ่า สวัสดีครับผม พบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่อง iPhone เปิดไม่ติดนะครับผมมาเป็นเคสตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นเครื่องของเราเองล่ะ เราตื่นมาเราเจอเครื่องเปิดไม่ติดหรือใช้งานอยู่ดี เครื่องเปิดไม่ติดแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยเราไม่สามารถจะแกะเครื่องได้เองนะครับ และก็ไม่สามารถจะถอดแบตได้เหมือนเมื่อก่อนเอาแบตมาแล้ว reset ใหม่ใส่เข้าไปใหม่ แล้วจะดูว่าเครื่องติดไม่ติด เราไม่สามารถทำได้ครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า iPhone นะครับหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆครับเปลี่ยนรูปแบบในการประกอบแล้วนะครับอ่ะ พวก ก็ไม่สามารถทำเองได้เช่นกันถ้าผมไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมอ่า เพราะว่าช่างถ้าไม่มีเอ่อมิเตอร์หรือไม่มีเอ่อเขาเรียกว่า supply นะครับก็ไม่สามารถที่จะตรวจเช็คเครื่องได้เลย เพราะว่า iPhone เนี่ยเขาไม่มีไฟสถานะบอกเหมือน MacBook เหมือนโน้ตบุ๊กต่างๆ เวลาเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยอะแดปเตอร์ติดนะมีไฟเออเข้าเครื่องตรงหัวชาร์จนะมีสีเขียวสีส้มนะครับ iPhone นี่ถ้าไม่ติดคือนิ่งเลยนะครับไม่สั่นให้เห็นด้วย แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เสีย บอร์ดเสียหรือแค่ซอฟต์แวร์เสียอ่ะ วันนี้ผมมีนี่ครับ สายนะครับสาย เอ วี Line นะครับมันคือสายที่ผมเคยขายนั่นเองครับ มันดีมากๆครับมันสามารถจะแยกแยะอาการเสียได้ และมันเป็นสายชาร์จด้วย และราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ มาดูข้อดีของมันดีกว่า แล้วก็มาดูว่าหัวจะซ่อม iPhone เครื่องนี้ยังไงบ้าง ทุกคนได้เห็นทุกขั้นตอนมาอ่ามาถึงขั้นตอนในการเช็คเครื่องเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ แต่ว่าเครื่องนี้หัวแกะไว้แล้วนะครับ แกะเพื่อให้ทุกคนได้ดูง่ายเข้าใจง่ายครับผมนะครับปกถอดสาย Face ไอ ดี ไว้ด้วยครับ เพื่อไม่ให้ช็อตนะครับ ไม่ให้ช็อตมากขึ้นเพราะว่าหกต่อแบตไว้อ่าจริงๆ ตอนนี้ผมยังไม่รู้หรอกว่าอะไรช็อตนะครับ แต่ผมจะ test ไปพร้อมๆกันเลยอ่ะปิดเข้าไปครับ แต่ว่าต่อแบตเตอรี่อยู่นะครับอ่าผมก็เสียบ เสียบสาย เอ วี Line ตัวเนี้ย เช็คว่าเครื่องเป็นอะไรกันแน่นะ นะครับ อ่า ดูนะครับ เสียบจากเอ่อรางปลั๊กมาครับเป็นไฟ ห้าโวลต์นะครับผมเข้ามาเนี่ยครับ current เนี่ยสังเกตง่ายเห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาเป็น สี่ร้อย กว่า ศูนย์จุดสี่ร้อย กว่า แล้วตกลงไป แล้วจะเด้งใหม่อีก เป็น ศูนย์จุดสี่ร้อย กว่าอีกวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่ามีตัวช็อตอยู่บนบอร์ดนั่นเองครับผมอาการนี้นะครับ ทำไมถึงต้องใช้สายนี้นะครับ ในบางครั้งนะครับผมนะผมยกตัวอย่างให้ฟัง นี่นะ เราเสียบเครื่องชาร์จเนี่ยเสียบเหมือนกันเสียบชาร์จเหมือนกัน แต่สายเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ แล้วเราเครื่องก็ไม่ติดเหมือนกันด้วย แต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรมันเสีย ถ้าใช้สายเนี่ยเสียบบางครั้งนะครับ เครื่องชาร์จได้ปกติ ไฟขึ้นปกติเหมือนที่เราชาร์จทุกวันนะครับผม แต่เครื่องไม่ติดเราสามารถจะมากด Reset Restart เพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยเครื่องชาร์จเข้าปกตินะแต่จอไม่ขึ้นเท่านั้นเองจอไม่ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะซอฟต์แวร์หรือจอเสียอ่าอันนี้เราจะดูได้ทันทีนะครับอ่ะถ้าแบตใช้ไม่ได้เลยแบตตายเลยนี่ศูนย์เลยครับหรือไม่ก็ dock ชาร์จเสียตัวนี้ก็ศูนย์เลยครับผมมันแยกแยะได้ดีขนาดนี้เลยนะ ถึงว่าเป็นช่างเหอะช่างไม่มี supply ไม่มีมิเตอร์นะครับใช้สายเส้นเดียวเนี่ยช่างก็ไม่รู้หรอกครับว่าอะไรมันเสีย นะโอเคนะก็นี่คือข้อแตกต่างในการที่เรามีตัววัดนะครับอ่ะ ต่อมาเลยครับผมจะแกะนี่ให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะว่าอะไรมันช็อตกันแน่ ตอนนี้ผมแกะเอ่อเซนเซอร์ไปแล้วนะครับ ผมก็จะแกะแบตเตอรี่ต่ออ่ะ ซึ่งตรงนี้ผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าถ้าผมเอ่อแกะอย่างนี้ให้ดูเนี่ยทุกคนอย่าทำตามเพราะว่า อุปกรณ์ในการแกะทุกคนต้องห้ามใช้แบบนี้แต่ว่าหัวแกะมานานหัวถนัดแล้วนะครับไม่มีเสียสักเครื่องนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยที่เอ่อ user ส่วนใหญ่แกะเสียเพราะว่าเขาไม่ได้แกะแบตเตอรี่ก่อนนั่นเองครับผมแบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องแกะเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะว่าจะตัด เอ่อไฟออกจากเอ่อวงจรทั้งหมดเลยพอเราแกะปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะแกะชิ้นอื่นต่อได้เลยนะครับ ก็แกะพวกจอนะครับก่อนเพราะว่าจอเนี่ยสายแพรสามารถเสียหายได้ง่ายนะครับอ่า ตัวแกะจอก่อนเลยเนี่ยได้จอออกมาแล้วนะ อ่า ตัวเนี้ยนะครับอธิบายเครื่องไปด้วยนะตัวนี้เป็นกล้องนะครับผมผมก็แกะไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นจุดชาร์จนะครับวิ่งออกมาชาร์จสายชาร์จอ่า ตอนนี้หวกจะถอดแบตออกเพื่อจะมาดูว่า แบตเสียหรือเปล่านะครับให้เหลือแค่ตูดชาร์จไว้ กับพวกสาย volume ต่างๆอ่ะมา test ใหม่อีกทีนึงด้วยสาย เอ วี Line นะครับ ตอนนี้เราจะถ้ามันช็อตอยู่เหมือนเดิมแปลว่าบอร์ดเสียแล้วนะเสียให้ดูเลยปุ๊บฮะ มาดูการกินกระแสของเขากัน เดี๋ยว เห็นไหมหัวตัดแบตออก ตัดแบตออกแล้วนะก็ยังขึ้นเหมือนเดิมอยู่เด้งขึ้นมาประมาณเอ่อสี่ร้อยกว่าเห็นไหมแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ใช่แบตเสียแล้วแปลว่าบอร์ดเสียนั่นเองอ่า มันดูง่ายขนาดนั้นดูจากภายนอกได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องรู้ข้างในเลยนะ อ่ะโอเคนะ ตอนนี้ผมจะเริ่มแกะบอร์ดมาซ่อมแล้วอ่ะโอเค เราแกะบอร์ดมาซ่อมกันตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าบอร์ดตัวนี้ช็อตแน่นอนครับแต่ว่าบอร์ด iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกเคยบอกมาหลายคลิปแล้วว่าเป็นบอร์ดสองชั้น ซึ่งในการที่เราจะซ่อมได้เราก็ต้องแยกมันออกมานะครับเดี๋ยวทุกคนเนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะไอ้บอร์ดสองชั้นเนี่ยแยกยังไงนะซ่อมยังไงแล้วประกบกลับยังไงทุกขั้นตอนเลยมาหัววางให้ดูเลยนะหัววางเข้าไป อย่างนี้นะปุ๊บเนี่ยตัวนี้เป็นแท่นความร้อนนะครับผมเพื่อให้มันละลายโดยที่บอร์ดไม่เสียหายนะความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับในการที่เอ่อเม็ดตะกั่วเนี่ยละลายโดยที่ไม่ทำให้ตัวบอร์ดชิ้นอื่นเนี่ยเสียหายเลยอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า นะครับตอนนี้ความร้อนเริ่มขึ้นแล้วแล้วความร้อนตัวนี้ขึ้นเร็วมาก นะครับก็ต้องทำรีบทำรีบจบนะครับในการที่ทำพวกนี้ครับมันต้องนิ่งมากๆนะครับผมเพราะว่าพอเวลาถึงจุดหลอมเหลวเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเนี่ยนะทุกอย่างนิ่มหมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะขยับหรือทำตกอะไรเงี้ยบอร์ดจะเสียหายทันทีนะครับอ่ะพอความร้อนได้ที่นะครับเราก็จะยกแล้วนะครับ มันจะนิ่มเลยนะครับจากบอร์ดสองชั้นแข็งๆนะครับ อ่า โอเคครับ ตรงนี้ต้องอาศัยความนิ่งมากนะครับเราจะไม่ทำให้มันกระแทกนะเพราะว่าทุกอย่างนิ่มหมดเลยพอเสร็จปุ๊บเราก็จะ อ่าลดความร้อนลงเครื่องตัวนี้ครับพอเวลาความร้อนได้จุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะร้อนนิ่งอยู่อย่างนั้นพอเราหยุดปุ๊บพัดลมข้างล่างจะทำงานเพื่อให้บอร์ดมีความเย็นโดยเร็วนะครับไม่ให้ทุกอย่างเสียหายนะครับ อ่าก็ตะกั่วพวกนี้ครับที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมยกให้ดูเลย อ่ะตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะ ตะกั่วเม็ดพวกนี้แหละที่เชื่อมบอร์ดสองชิ้นเนี่ยไว้ด้วยกันนะครับตัวนี้เป็น ไอ ซี Wi-Fi นะครับพวก ไอ ซี สัญญาณทั้งหลายครับอยู่ชั้นทางชิ้นล่างนะครับ อ่าซึ่งเวลาตกปุ๊บทุกคนจะเห็นบ่อยมากที่เครื่อง อี เอ็ม ไอ หายครับ สัญญาณหาย Wi-Fi หายเพราะอยู่ข้างล่างครับ ซี พี ยู อยู่ด้านบนไม่สามารถจะส่งคำสั่งมาที่บอร์ดชุดล่างได้นั่นเองอ่ะ ตอนนี้ได้ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาวัดบอร์ดล่างแล้วนะเดี๋ยวจะวัดบอร์ดล่างกันอ่ะอ่าตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าจุดไหนเสียครับนะครับ C ตำแหน่งนี้ครับช็อตนะผมมันก็จะวิ่งไปหลายๆที่ของบอร์ดแต่ว่าเราก็มาสังเกตต่อครับว่าตัวไหนมันช็อตนะ มันสภาพมันแปลกๆหรือมันไหม้นะครับตอนนี้เรามาเจออ่า C ตัวนี้ครับมันไหม้นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ชัวร์การที่เราจะชัวร์เราทำไงครับในการช็อตเนี่ยมันก็ต้องมีความร้อนมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับเราก็จะใส่ไฟเข้าไปที่ลายนี้เลยครับใส่ไฟเบาๆเข้าไปที่ลายนี้มันก็จะรู้ทันทีนะครับแต่ว่าการที่มันจะรู้ได้มากกว่านั้นก็คือนะครับนี่ครับเราจะลงน้ำยาลงไปครับผมน้ำยาตัวนี้ก็คือโซเว่นหรือลอนสันนั่นเองครับผมไม่ได้ทำร้ายบอร์ดนะครับเป็นใกล้ความชื้น อ่าต่อจากนั้นเราก็จะใส่ไฟเข้าไปแล้วนะครับใส่ไฟเหมือนเราชาร์จแบตเข้าไปนั่นแหละแต่ชาร์จไปที่ลายวงลายนี้เลยโดยเฉพาะครับผมอ่ะมาดูพร้อมกันเลย ผมกำลังจะใส่ไฟเข้าไปแล้วนะหนึ่งสองใส่เลย อ่าทุกคนเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรตรงตรงตำแหน่งนี้ไหมครับที่ผมบอกตั้งแต่ก่อนเมื่อกี้ว่า เออมันดูแล้วมันแปลกๆนะครับนะอีกทีครับผม ใส่ไฟนะไม่ได้ใส่ตำแหน่งนั้นด้วยนะ ใส่ตรงอื่นนะครับแต่มันวิ่งไปที่นั้นหนึ่งสองไปเห็นไหมควันขึ้นเลยนะครับตรงนี้เท่ากับว่าตอนนี้ครับเรารู้ทันทีครับว่าตัวนี้เสียแน่นอนแล้วนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนมันนะครับ ถอดออกเลย ถอดเดี๋ยวเราก็ตัวใหม่มาเปลี่ยนเข้าไปนะครับอ่า ตัวนี้ นะครับก็คือวิธีการพวกนี้ครับเรามาทำให้ดูเพราะว่าพอทุกคนรู้ปุ๊บเนี่ย นะทุกคนจะไม่ต้องกลัวครับในการส่งซ่อมนะครับ อ่า ตัวนี้ครับเสีย โอเคครับถ้าสังเกตดีๆครับตัวมันเองครับแต่จะแตกอยู่ครับผม สังเกตดีตรงกลางเนี่ยจะมีรอยแตกอยู่ครับไหม้ตรงกลางเลยนะครับอ่ะ พอเราเอาตัวที่เสียหายออกปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาตัวใหม่มาเสียบแทนนะครับอ่าตอนนี้ก็นะครับแก้ไขเรียบร้อยครับหายช็อตเรียบร้อยนะครับผมก็ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนในการประกบบอร์ดเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆก่อนว่าในการที่บอร์ดเขาประกบกันเนี่ย มันเป็นขาตะกั่วอย่างเงี้ย ที่ทุกคนเห็นเนี่ย หลายขามากครับผม แล้วด้านนี้ก็เช่นกันนะด้านนี้ก็จะมีขาตะกั่วพวกนี้เช่นกัน ทำไมถึงบอกว่าข้อเสียของบอร์ดสองชั้นเนี่ยหรือ iPhone รุ่นใหม่ๆมันเยอะเพราะว่านะครับเขาประกบกันอย่างนี้ประกบเข้าไปอย่างนี้เวลาตกกระแทกปุ๊บเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ขาพวกนี้มันจะแตกข้างในได้ครับผมหรือบอร์ดมันมีการฉีกขาดหรือแยกชั้นได้ง่ายกว่าบอร์ดที่เป็นชั้นเดียว แต่ด้วยเทคโนโลยีครับผมที่ทำให้เครื่องอ่ะมีคุณภาพสูงโดยที่เครื่องตัวเล็กลงแล้วไซส์แบตใหญ่ขึ้นบางลงเขาจะเป็นจริงๆครับต้องทำแบบนี้นะครับอนาคตไม่รู้ว่าจะผลิตไปได้นานแค่ไหนให้มันใหม่กว่านี้เล็กกว่านี้และแข็งแรงกว่านี้นะโอเคตอนนี้มาวางบอร์ดประกอบบอร์ดดีกว่า เช่นเคยครับใส่เตาเหมือนเดิมครับแล้วใช้ความร้อนนะครับอ่ะผมจะวางอย่างนี้นะแล้วผมก็จะใส่ฟลักนะครับเพื่อทำให้เขาประสานกันได้ดีขึ้นนะครับผมอ่าดูนะทุกคนดูด้วยกันเลย ฟลักตัวนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เป็นน้ำยาช่วยประสานตะกั่วนั่นเอง อ่า อ่าตอนนี้นะครับความร้อนใกล้ถึงจุดนะครับที่ตะกั่วที่ตอนเราถอดอะมันละลายนะครับผมตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ให้คนได้ดูชัดๆนะ จะได้เห็นทุกแง่มุมนะครับในการทำนะครับผมอ่าอ่าร้อยแปดสิบห้าแล้วร้อย โอเค เดี๋ยวพอเขาละลายปุ๊บเนี่ยนะครับพอเขาละลายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตะกั่วในแต่ละขาเนี่ยเขาจะดูดกันเองนะครับผม ถ้าขาตรงนั้นสมบูรณ์นะต้องบอกงี้ก่อน อ่า นะควันออกเห็นไหมเห็นแล้วนะ ผมก็จะมาดูข้างๆนะครับผมว่า เออมันตรงไหมเพราะว่าขาทุกขาเนี่ยมันต้องลงในช่องของเขานะครับผมถ้ามีขาได้ขาหนึ่งไม่ติดนะครับ คำสั่งของ ซี พี ยู ก็ไปสั่งพวก Wi-Fi พวก Audio ต่างๆสัญญาณซิม อะไรก็แล้วแต่ครับผมสั่งไม่ได้นั่นเองก็เลยต้องให้ทุกขาเนี่ยติดกันอย่างดีด้วยนะ อืม อ่ะ ก็ตอนนี้ครับทุกขาติดกันอย่างสมบูรณ์นะครับผมนะครับแต่จริงๆแล้วจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เราก็ต้องประกอบเครื่อง แล้วก็มา test กันดีกว่าว่าเอ่อมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกอย่างใช้ได้ไหมใช้ได้ปกติชาร์จเข้าไหมโอเคนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลย อ่าหลังจากผ่านขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลมานะครับผมตอนนี้ก็ประกอบเข้า body เรียบร้อยนะครับเตรียมที่จะเอ่อกดแบตเตอรี่เข้าไปนะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ test เครื่องนะครับฮะกดเข้าไปเรียบร้อยครับทุกอย่างตอนนี้ได้ถูกประกอบเรียบร้อยมีแต่ยังไม่ได้ขันน็อตแค่นั้นเองครับเพราะว่าต้อง test เครื่องทุกอย่างได้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ทำความสะอาดทีก่อนประกอบนั่นเองอ่ะพอเราใส่ขั้วแบตเตอรี่เข้าไปปุ๊บเราก็ต้อง test นะครับเสียบชาร์จ test ด้วย สาย เอ วี Line ว่าเฮ้ยกระแสกลับมายังนะครับ อ่า current กลับมายังครับผมตอนนี้ current วิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูด้วยนะวิ่งปกติเลยนะครับวิ่งเอ่อจาก ศูนย์จุดสอง เอ่อ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปครับ เรื่อยๆเลยครับผมนะครับ อ่าตอนนี้ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ศูนย์ ครับตอนนี้ชาร์จได้ปกติแล้วเต็มแอมป์แล้วครับผมอ่า Apple ขึ้นเรียบร้อยนะครับ อ่ะดึงออกนะครับ แบตเตอรี่มีอยู่อ่าก็นะครับ แบตเอ่อตอนนี้ Apple ขึ้นเรียบร้อยเครื่องใช้งานได้หรือเปล่าต้อง test ทุกฟังก์ชันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราซ่อมอาการเอ่อเครื่องเปิดไม่ติดมาก็คือบอร์ดช็อตนั่นเองพอติดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมี ขั้นตอนนะครับ ในใบ คิว ซี เนี่ย test ทั้งหมดครับผมว่ามีอะไรบ้าง นะรหัสหน้าจออะไรนะอุปกรณ์เอ่อน็อตครบไหมแล้วก็ test ปุ่ม power Wi-Fi สัญญาณทุกอย่างปกติดีไหมกล้องหน้ากล้องหลัง Face ได้ไหมนะครับอ่ะก็ให้ดูก่อนนะว่าใช้ได้ปกติเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปไม่มี password นะเครื่อง อ่ะข้อมูลลูกค้าอยู่ครบนะไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะดูแค่แอปพลิเคชันถ้าอย่างนี้แปลว่าข้อมูลทุกอย่างอยู่ครบนั่นเองนะก็ที่มาทำทั้งหมดเนี่ยให้ทุกคนดูเนี่ย นะเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะเออเช็คด้วยตัวเองได้เวลาเครื่องดับนะครับอยู่ไกลๆจะเข้าร้านไหนได้มีข้อมูลเบื้องต้นไปว่าอ๋อพี่กระแสมันเป็นอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นนะมันเป็นอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องกลัวในการเข้าร้านนั่นเองครับผมนะบางทีกระแสปกติทุกอย่างแต่เครื่องไม่ติดแปลว่าเครื่องค้างแล้วแค่กด reset ไปดูใน YouTube ก็ได้ว่า reset เครื่อง iPhone สิบ ยังไง iPhone แปด ยังไง iPad ยังไงนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iPad นะครับแล้วก็ iPhone เลยนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะช่วยเราได้นะในยามที่คับขันนั่นเองอ่ะ แล้วทุกคนชอบไหมครับผมถ้าชอบนะฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ผมนะครับรบกวนแชร์ไปนะถ้ารัก HoukandBank และอย่าลืมนะครับ TikTok นะครับดีมากๆครับมี trick ดีๆมากมายที่ช่วยชีวิตให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นโอเคนะหวนแบงค์ไปก่อนนะผมไว้เจอกันเทคนิคหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ